กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพและสวัสดีนายอำเภอทุกเมืองเจ้าค่ะ ข้ามาเบลฮาร์ดเล่ค่ะ เป็นสภาตัวแทนของเมืองเอเนสเบิร์กเจ้าค่ะ กระทู้ที่ข้าอยากจะมาถามก็คือข้าอยากทราบถึงการปฏิบัติงานของนายอำเภอแต่ละเมืองเจ้าค่ะ ข้าอยากจะถามว่าที่พวกท่านได้มาเป็นนายอำเภอกันอยู่ทุกวันนี้นะเจ้าค่ะ เป็นเพราะว่าโดนยัดเยียดหรือว่าท่านอยากจะปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนจริงๆเจ้าคะ ข้าขอยิงคำถามไปที่อำเภอเมืองแบล็ควอเตอร์เจ้าค่ะ
กำลังไปครับ
กับผมเดวิดแบรดชอว์นะครับ เต็มใจที่จะรับตำแหน่งการเป็นนายอำเภอประจำเมืองแบ็ควอเตอร์ครับ และผมก็ทำงานอย่างเต็มที่ครับโปร่งใสทุกอย่างครับ
ในการปฏิบัติหน้าที่ของนายอำเภอเนี่ยเจ้าค่ะ นายอำเภอได้มีการออกตรวจตราตามไร่หรือว่าได้สอบถามประชาชนในเขตของเมืองตัวเองบ้างไหมเจ้าคะว่าเดือดร้อนอะไรมาหรือเปล่านะเจ้าค่ะ ท่านได้มีการพูดคุยหรือว่าสอบถามหรือว่ามีการช่วยเหลือหรือไม่เจ้าคะ
พูดคุยสอบถามครับ แต่ต้องอยู่กับณเหตุการณ์นั้นๆ อย่างเช่นผมอาจจะยุ่งกับการกระทำอะไรสักอย่างหนึ่งเรื่องเอกสาร แต่ถ้าเกิดผมไปยืนว่างๆหน้าธนาคารผมจะถามทุกคนเลยครับ ผมว่าจะมีเอ่อเขาเรียกว่ารูทีนประจำวันอยู่แล้วครับสำหรับผมทำงานเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระเบียบอยู่แล้วครับ
แล้วเวลาที่มีประชาชนเดือดร้อนมาหรือว่าท่านอยู่ในเหตุการณ์นั้นแต่ว่าไม่ได้ช่วยเหลือเขานะคะแบบนี้เราจะมีนายอำเภอไปเพื่ออะไรเจ้าคะมันเป็นการละทิ้งประชาชนหรือเปล่าเจ้าคะขออนุญาตหยิบยกเหตุการณ์ขึ้นมาจากที่ข้าเคยเจอนะเจ้าคะคือมีเหตุการณ์หนึ่งข้าไม่ทราบว่าคุณเดวิดแบรดชอว์จะจำได้หรือเปล่านะเจ้าค่ะวันนั้นพวกข้าไปทำงานกันที่ไร่นะเจ้าค่ะแล้วบังเอิญว่าไปเจอโจรพอดีนะแล้วเกิดการปะทะนะเจ้าค่ะแต่ว่าท่านที่มีเกราะและปืนนายอำเภอไม่ได้ยื่นมือมาช่วยพวกเราเลยนะเจ้าค่ะแบบนี้เรียกว่าละทิ้งประชาชนหรือเปล่าเจ้าคะ
ถ้าที่ผมจำได้มันถ้ามีโจรผมสู้ตลอดนะครับ หรือบางครั้งผมจะถามประชาชนก่อนว่าเอ้ยวันนี้ผมมาคนเดียวผมไม่มีลูกทีมมาด้วย เพราะว่าถ้าเกิดผมเปิดไปประชาชนทั่วไปเดือดร้อนแน่นอนครับ แล้วการที่จะมาปล้นอะไรในไร่แล้วขณะที่ผมเห็น ผมจะปล่อยวางได้ยังไงครับ ผมไม่ปล่อยวางอยู่แล้วครับยังไงผมก็ต้องสู้ครับ แต่การสู้มันก็ต้องมียุทธวิธีครับ อาจจะมีประชาชนมามีคนของผมอยู่ที่เมือง ผมสู้แล้วนอนสลบกันอยู่ตรงนั้น มันจะได้เหตุผลอะไร สู้การที่ว่าผมมาเรียกกำลังพลของผมกลับไปเพื่อต่อสู้แล้วพวกท่านก็ได้ของคืนแบบนี้น่าจะดีกว่าหรือเปล่าครับ
ในเหตุการณ์วันนั้นนะเจ้าค่ะข้าไม่รู้สึกว่านายอำเภอปฏิบัติหน้าที่ได้เต็มที่เจ้าค่ะ
เท่าที่ผมจำความได้ วันนั้นเรารบจน กลุ่มโจรล่าถอยแล้วโจรไม่ได้ล้วงอะไรแล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งที่โจรสลบแล้วผมล้วงของคืนให้มันมันไม่มีเหตุการณ์ไหนที่ผมได้ทิ้งไปเลยนะครับเท่าที่ผมจำได้แบบนี้คุณกล่าวหาผมหรือเปล่าครับ
ข้าไม่ได้กล่าวหาเจ้าค่ะข้าแค่สงสัยในการปฏิบัติหน้าที่ เหตุการณ์ที่คุณเดวิดแบชชอลได้มีการล่าโจรและมีการปะทะขึ้นแล้วล้วงของคืนให้ ข้ารู้สึกว่าข้าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นเจ้าค่ะ ข้าขออภัย ที่ข้าหยิบยกขึ้นมาพูด ไม่ใช่เพราะว่าจะกล่าวหาท่านเดวิดแบชชอลนะเจ้าค่ะ แต่ข้าอยากให้นายอำเภอทุกเมืองตระหนักว่ายังมีประชาชนที่ทุกท่านจะต้องดูแลนะเจ้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพลเมืองใดก็ตาม ข้าอยากให้พวกท่านตระหนักสักนิดหนึ่งว่านายอำเภอที่พวกท่านเป็นกันอยู่ ตำแหน่งที่พวกท่านเป็นกันอยู่ เป็นเพราะว่าถูกยัดเยียดเพื่อให้ได้สวัสดิการ หรือว่าท่านเหมาะแล้วจริงๆที่จะเป็นนายอำเภอ
ผมมั่นใจว่าผมปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ในขณะที่ผมตื่นนอนทุกครั้งและผมไม่เคยละเลยต่อสิ่งใดเหตุที่เกิดในเมืองแบล็กวอเตอร์ผมไม่เคยละเลยแม้แต่ครั้งเดียวและถ้าเกิดมีประชาชนมาแจ้งผมก็ดูแลตามเรื่องให้สืบเสาะตามหาโจรขอบคุณครับ
ขอจบประเด็นเพียงเท่านี้เจ้าค่ะ ขอบคุณท่านประธานสภาเจ้าค่ะ
อืมโอเคเชิญได้เลยนะคุณบอบบิว